สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานเชียงใหม่ hidef นะครับ อพอดีอยากจะนำเสนอ product ดีๆจาก ROTEL ตอนนี้ ROTEL ออก product ใหม่ T Series ออกมาทั้งหมด สี่ รุ่นนะฮะ มีรุ่นไหนบ้างครับช่างไก่
อ่ามีรุ่นอ่า เอ สิบสอง เอ สิบสี่ ซึ่งเป็น Integrate Amp นะครับ แล้วก็มี Tuner เป็นตัว ที สิบสี่ แล้วก็อ่า ซี ดี
ซี ดี สิบสอง
อ่า ซี ดี สิบสอง
ครับผม
ทำไม
ตอนแต่ตอนนี้ ที่ผมลองตัวนี้คือเราอยากให้โฟกัสไปตรงที่ ที สิบสี่ โดยการที่ว่า ทางเราใช้ตัว เอ สิบสอง ซึ่งซึ่งเป็น Integrate Amp ตัวเล็ก กี่วัตต์ครับตัวนี้
ตัวนี้ หกสิบ วัตต์ครับที่
อ่า
แปด โอห์ม
อ่าหกสิบวัตต์ที่แปดโอห์ม
ก็ ยี่สิบสี่ บิตครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ชิปอ่า Wolfson
อ่า chipset อาจจะเก่าหน่อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เอามาลองเอามาลองดู ตอนนี้ต่อกับลำโพง อ่าค่อนข้าง
Paradigm
จะเป็น high-end เป็น Paradigm Signature เอส วัน นะฮะ ตัวนี้ ครับผม
ยากนะ แต่
ตัวนี้ขับยาก
ออกได้
แต่ยังยังแปลกใจกันอยู่ว่าไอ้ตัวนี้มันออกได้ยังไง อ่าโอเคไม่เป็นไร มาดูกัน เรามาโฟกัสตัวนี้ครับ ROTEL ที สิบสี่ ROTEL ที สิบสี่ เนี่ย มันคืออะไรช่างไก่ครับ
ก็ตัวนี้เป็นการ streaming music ครับจากมือถือ หรือว่าจะเป็น music server เป็น เอ็น เอ เอส เนี่ยครับ
การการใช้งานของของ ROTEL ที สิบสี่ ROTEL ที สิบสี่ ใช้งานโดยการ หลักการง่ายๆ ตัวนี้มันจะไป ใช้ร่วมกับ เอ็น เอ เอส Server หรือ Wi-Fi ในระบบแลนของท่าน การต่อการต่อก็คือการที่ การที่เราจะเอาของเอาตัวนี้มาลงในเซิร์ฟเวอร์เราต้องทำยังไงคือ
ใช่
คุณยาง
มาดูตัวอย่างนะ
อ่าฮะ
ดูตัวอย่าง
ไอตัวนี้ไอตัวนี้เป็นเป็น อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะฮะ มันเป็นเราเตอร์ เราเตอร์ที่มีความสามารถเสียบ ยู เอส บี แล้วทำเป็น เอ็น เอ เอส ได้เลย อ่า ตอนนี้ผมผมเสียบอ่า ยู เอส บี ด้านหลังเป็นเพลงที่อยู่ข้างใน ยู เอส บี นะฮะ เพื่อจะให้ตัวเนี้ย มา stream กับตัวนี้ นะครับ โอเค
ลองสาธิตดูไหมครับ
อ่า ลองลองสาธิตดูง่ายๆ
อ่า
ง่ายๆ
เริ่มต้นเลย
เราสามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะฮะ เพียงแต่ถ้าสมมติเราจะใช้ใช้ไง อ่า iOS ก็เข้าไปที่ App Store นะฮะ กดโหลด Play Wi-Fi Play Wi-Fi คือตัวนี้ นี่ตัวนี้ พิมพ์ไปเลย Play Wi-Fi ขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นไอคอนมันจะเป็นตัวนี้ฮะ อ่า เข้าไป ตอนนี้ผมสามารถ
เชื่อมเครื่องผมอยู่นะ
เชื่อมต่อตอนตอนตอนนี้คือคือเพลงที่เปิดปัจจุบันนะฮะ เชื่อมจากเครื่องช่างไก่อยู่นะฮะ อ่า ผมจะเชื่อมเอง ผมเข้าไปเขาเรียกว่าการ take over
นะครับผมตัดออกไปแล้ว
อ่าตอนนี้ของเครื่องช่างไก่ตัดออกไปละ ผมจะเข้าไปใน Music Server เข้า Music อัลบั้ม ตอนนี้ตอนนี้มันจะมีเพลงไทยที่อยู่ในในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ อ่า โอเคเราลองเปิดดู อันนี้คือไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ
ไฟธรรมดา
ไฟล์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะ
เป็นตัวจริงอย่างเขานั้นหรือที่จะทำอะไร
ทำไมทำไมผมอยากจะ นำเสนอ ที สิบสี่ ตัวนี้ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ มันทำให้เราแปลกใจมากคือ ไอ้ที่มันเป็น Wi-Fi ดี เอ ซี ซึ่งไม่ค่อยมีนะฮะ ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเคยเคยใช้ตัวแรก Wi-Fi ดี เอ ซี ของคุณภาพเสียงดีมาก
เปิดมานี่เซอร์ไพรส์เลยเรื่องเสียง
ธรรมดาเรา อ่าเปิดมานี่เราเรางงกันหมดเลย ธรรมดาเราเจอ ยู เอส บี ดี เอ ซี นะฮะ อ่า หรือว่า ดี เอ ซี อื่นๆ แต่ตัวนี้เป็น Wi-Fi ดี เอ ซี ดี เอ ซี ของเขาใช้ชิปอะไรครับตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็น เอ เค เอ็ม ครับพรีเมียม สามสิบสอง บิต ซึ่งถือว่าสูงสุดนะณปัจจุบัน สามสิบสองบิต
อ่า
เป็นดี
อ่า
รองรับไฟล์ ดี เอส ดี นะครับ
ใช่ รองรับไฟ ดี เอส ดี แล้วแล้วที่สำคัญ Play File เนี่ยมันรองรับเสียง ดี ที เอส ด้วย เนี่ยนะฮะ ลองดูตรงนี้มันตรงกล่องเขาเนี่ย ดี ที เอส Play File ซึ่งปัจจุบันที่ผมผมเล่นไอตัวเพลง Music Streamer เนี่ย มันจะมีไอพวก Tidal
อ่า
อ่า JOOX JOOX นี่มี ดี ที เอส เสียงเป็น ดี ที เอส นะฮะ ดี ที เอส จะทำให้มีมิติเสียงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะฮะ ไหนลองลองลองเปิดให้ให้ให้ดูฮะ
มี connect มา
การการ stream ไฟล์โอเคไอ้เมื่อกี้มันเป็นการ stream ไฟล์แบบว่าใช้ใช้เซิร์ฟเวอร์ไอใช้ใช้ เอ็น เอ เอส server ไอตัวเราเตอร์เมื่อกี้นะฮะ อ่าของคราวนี้คือ ไออ่ามันจะมี
อ่า ณณณปัจจุบันนะครับที่แอปที่อ่าใช้ได้นะ
เนี่ยฮะมี Tidal มี Deezer อะไรต่างๆ เนี่ยในอนาคตเราจะให้ทางทาง Rotel ทาง Rotel ลง JOOX ที่ที่เป็นแอปของคนไทย
นะครับ
นะฮะแอปของคนไทย มันฟังฟรีอ่ะ
<laughs>
อ่า คือตอนนี้คือที่ที่อยู่ข้างในเนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่าเสียตังค์ทั้งหมดเลย แต่อันนี้คือเราถือว่าเป็นของแถมนะฮะ จุดเด่นคืออะไร บอกเลย
อ่าเอาที่ จับได้ก็คือเรื่องเรื่องเสียงเลยครับ เสียงที่ ผ่าน Wi-Fi ปกติเราจะนึกนึกภาพว่าเสียงมันไม่ดีเสียงมัน drop เรียบร้อยอ่าพอตอนนี้ต้องคิดใหม่เลย
พอ การการที่เราเล่นไฟล์สตรีมเมอร์ ไอ้สตรีมมิ่งอะ สตรีมมิ่งตัวเนี้ย มันไม่ใช่ว่าจะทำได้เฉพาะตัวนี้ ตัวนี้มีการจ่ายจ่ายเพลงออกไป Wi-Fi ไป สมมติว่าเราอนาคตมันจะมีลำโพงพวกที่เป็น
อืม
wireless speaker อ่าฮะ
Wireless
นี่นี่คลิปต่อไปผมจะสาธิตการทำ multi-room
นี่ไงสั่งตัวนี้มา
อ่าตัวนี้เนี่ยเนี่ย เอ็กซ์ สามร้อย เอ เนี่ย ผมไม่เคยเล่นกับมันเลย อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปในการทำ ที สิบสี่ ในโหมดของ multi-room นะฮะ คือตัวนี้ต้องบอกว่าพอพอต่อเสร็จปุ๊บ ตอนแรกมันมีแค่อินเทอร์เน็ตเรดิโอผมนี่แบบ เฮ้ย ราคา สามหมื่นกว่าบาทมันจะขายกันยังไง แต่พอมาเจอน้ำเสียงในการฟัง media server เนี่ยฮะ การ stream ไฟล์ผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Wi-Fi เนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่ามันมันต้องใช้แล้ว มันมันพลาดไม่ได้ตัวนี้นะฮะ ปัจจุบันเทคโนโลยีที่การเล่นไฟล์ดิจิตอลมันมาแล้วนะฮะ เทคโนโลยีการเล่นไฟล์ไร้สาย มันเข้ามาในในชีวิตเราละ ไม่ยอมรับไม่ได้
อืม
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เน็ตบ้านเราก็ดีขึ้นเลยครับตอนนี้
อ่า อินเทอร์เน็ตบ้านเรามันก็เป็นรองรับ high speed แล้วตอนนี้ฮะ ฉะนั้นไฟล์ที่ผมลอง Tidal ที่มันมีอยู่ข้างในเสียงดีมาก แต่ดียังไงก็ไม่เท่า Media Server ที่เรามีไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์ของเรา นะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไป เจอกัน นะฮะ เรื่อง อาการใช้ลำโพง Active Speaker ที่เป็น Wireless ทำ Multi Room ครับผม โอเค
ครับ
ครับ คลิปนี้ผมขับช่างไก่ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ